อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถเอนจินนะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบิ๊กไบค์มากหน้าหลายตานะฮะแต่ก็จะเน้นไปที่วันนี้จะเน้นไปที่650นะครับ อ่ะโอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถราคาดีๆและสาระดีในเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์นะฮะอ่ะโอเค วันนี้เนี่ยฮะมี650อยู่4คันนะฮะ4คัน ทางนู้นยังไม่ได้รีวิวนะ2คันนะเอาแค่นี้ก่อนนะอันนี้มี650อยู่4คันต่างปีกันนะฮะต่างของแต่งต่างสี แล้วเรามี benelli leoncino ใช่ไหม อ่านถูกไหม leoncino นะ leoncino ตัวเนี้ย จะเป็นทรงแบบว่าออก Scrambler หน่อยนะฮะ500 ซีซีนะฮะ2สูบ500 ซีซีเสียงแบบ4สูบโอ้โห อ่ะ ไหนๆก็พูดแล้วนะฮะ benelli นะฮะ leoncino นะ ไม่แน่ใจว่า อ่านถูกหรือเปล่านะ leoncino เนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์2สูบนะฮะ500 ซีซีนะฮะ โช้คหน้าเนี่ย จะกระบอกใหญ่มากนะสังเกต กระบอกโช้คหน้านะใหญ่มาก ตัวรถเป็นสีดำ เท่าที่ผมเห็นในเมืองไทยเนี่ยจะมีสีดำแล้วก็สีแดงนะฮะ คันนี้ผมได้มา2คันนะฮะ เป็นปี18ทั้งคู่นะฮะเป็นปี18ทั้งคู่2คัน2ทรงทรงแรกเนี่ยคันแรกเนี่ยจะเป็นทรงแบบว่า สไตล์เดิมๆนะสไตล์เดิมๆ ทรงที่2เนี่ยไม่ แต่งซิ่งดูคาเฟ่มากขึ้นนะ แต่งซิ่งดูคาเฟ่มากขึ้นอ่ะไล่จากคันนี้เลยกันเราเริ่มจากคันที่ราคาถูกที่สุดในวันนี้นะ ราคาถูกที่สุดในวันนี้ คันนี้เป็นปี 2018 นะฮะเปิดราคาอยู่ที่ 89,000 บาทนะ 89,000 บาท ด้านหน้าก็จะมีชิวหน้าแต่งนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยเดิมจากโรงงานเลยเป็น LED ผมเปิดไฟให้ดู นี่ มี daylight ด้วย นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ LED ไฟเลี้ยว LED นะ อ่ะปิดไว้ก่อน บังโคลนหน้า เป็นแบบ2ชิ้นติดกันนะ มีรูป สิงโตด้วย นี่รูปสิงโต เบรกคาลิปเปอร์เอ้ย ดูดิ เบรกแปะโลโก้ benelli แต่ทรงเนี่ยมันเหมือนพวก M4 เลยนะ ทรงเหมือนพวก M4 เลย ยางเนี่ยไซส์120 70นะ ยางใหญ่ๆไม่เหมือนรถเล็กนะ รถเล็กบางค่ายนี่110นะ นี่120มาเลยตัวถังเนี่ย ทรงออก Scrambler มาก ไม่ได้โค้ง นูนจนเกินไปแล้วก็เบาะลาดยาว เป็นชิ้นเดียวนะ คันนี้มี crash bar มาให้มีกันล้มตรงนี้มีกันล้มมาให้นะครับ มีกันล้ม สีเครื่องไม่มีตำหนิใดๆ นะ มีรอยขี้เกลือบ้างนะฮะมีรอยขี้เกลือบ้าง นี่ตรงนี้ โช้คหลังปรับได้ครับโช้คหลังปรับได้ ปรับแข็งอ่อนได้ ท่อแต่งเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงนะ ท้ายเนี่ยผมนำเสนอไฟท้ายมาก รุ่นนี้ไฟท้ายสวย นี่ดูไฟท้าย ไฟท้ายสวยงามมากมีการดีดหลังนะฮะ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง สีฝั่งหนึ่งก็ยังสวยเนียน ละมุนตา อ่ะ โดยรวมวันนี้ถือว่าสวยอะนี่มันข้าวพี่โคนนะเอาไปวิ่งมานะ ข้าวพี่โคน ลูกค้ามาลองรถเมื่อกี้นะ คันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 27,000 นะฮะ โอ้โหเสียงหล่อไป สตาร์ทเครื่องมาเนี่ยเสียงเนี่ยแบบว่า4สูบแน่ๆนะ4สูบแน่ๆ มี backfire ด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้ 89,000 บาทนะ 89,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะออกรถนิดๆนะออกรถนิดๆจำไม่ได้นะออกรถเท่าไหร่นะมาดูคันต่อมาเป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับแต่คันนี้เนี่ยแต่งมาสไตล์แบบว่า Scrambler นะ Scrambler จ๋า มองจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็มีมือเบรกมือคลัตช์แต่ง แล้วก็ฝา กระปุกแต่ง ด้านหน้าก็เป็น LED เดิมๆนะครับ โช้คเดิมๆตรงนี้มีแต้มสีด้วย มีกาดหม้อน้ำ นะ มีไฟสปอตไลท์ มีกันล้มข้างมีอกล่างแต่ง สีเครื่องสวยๆ ทีนี้สีเครื่องสวยๆนะท่อทรง SC ปากเฉียง มีรอยบ้างนะพักเท้านิดๆหน่อยๆฮะ ตามการใช้งาน สีถังยังสวย ดูเบาะ ทำมาใหม่นะอันนี้เบาะใหม่ อันนี้เบาะเดิมไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้เบาะใหม่ ดูด้านหลังดูไฟท้ายหน่อย คันนี้เปลี่ยนเป็นท้ายสั้นมาแล้วนี่นะ ท้ายเท่ไว้เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ นี่ฮะท้ายสั้นอันนี้ท้ายสั้นนะ ท้ายแต่ง อันนี้ท้ายเดิม อ่ะ ดูฝั่งนี้ โซ่สเตอร์เหลือๆครับโซ่สเตอร์เหลือ อ่ะ นี่รอยขี้ฝุ่นนะ ขับมาเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟสปอตไลท์ สวยๆใสๆ คันนี้รถมือเดียวไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ 4,600 เท่านั้น ฟังเสียงหน่อยฮะไมล์อยู่ 4,600 นะคันนี้นะ เสียงคันนี้จะนุ่มนวลกว่าคันที่แล้วนะ อ่ะคันนี้เปิดราคา 95,000 บาท 95,000 บาทนะฮะ ไมล์ 4,600 โลคันนี้นะคันนี้ 89,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 27,000 นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งคู่ จัดไฟแนนซ์ทุกคันนะ ออกรถน้อยมากผมบอกเลยสนใจทักมานะ อ่ะคันต่อไปเราเริ่มขยับมา ขยับซีซีขึ้นมาฮะคันนี้เป็น CB 650 F ปี 2018 เน้นย้ำว่า 2018 แท้นะไม่ใช่ 2017 หรือ 18 นะครับ บอกว่า ราคาเล้าใจคันนี้ ราคาเนี่ยผมเปิดไว้ที่ 169,000 เปิดเท่ากับปี 17 เลย โอ้โหถูกอะราคาถูกเลยค่ะนี้นะ ราคาถูกเลยค่ะนี้อ่ะ วันนี้มาดูจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็เป็นไฟแบบ LED มี daylight เช่นกันนะ อ่ะดูโช้คต่างๆรอยอาจจะมีฝุ่นจับอยู่บ้างนะเพราะว่าเพิ่งขยายร้านมาเมื่อกี้ เพิ่งเอาออกมาจากร้านอาจจะมีฝุ่นเกาะบ้าง แข้งเครื่องยังสวย มี crash bar มีอกล่างนะ ท่อเดิม ท่อเดิม อ่ะ ขออนุญาตขยับนิดนึงอ่ะ ดูด้านหลัง ด้านหลังมีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะ น่าจะเกิดจากการขึ้น stand มา อ่ะ ด้านฝั่งนี้ โซ่สเตอร์เหลือๆนะฮะ สีซิงอาร์เป็นสวยครับ ดูแข้งเครื่องฝั่งนี้ฮะ สวยใส นะสวยใส ดูด้านบน ถังก็ยังสวยใส เลขไมล์อยู่ที่ไหนฮะวันนี้ นี่เราได้ ไอ้ประกับแฮนด์ด้วยนะโดมิโนนะฮะ ดูเลขไมล์นิดนึง 13,000 นะ คันนี้ 13,000 อ่ะฟังเสียงนิดนึงฮะท่อเดิมฮะ เห็นดังกิ้งกิ้งนี่ไม่ใช่เสียงเครื่องนะนี่ ตัวสั่นอยู่นี่ นี่เดี๋ยวจับไว้อันนี้จับไว้นะเดี๋ยวนิ้วดันไว้นี่นิ้วดันไว้ สองข้างเลย ดังละปล่อยออกดังนะ คันนี้เปิดราคา 169,000 บาทนะ 169,000 บาท โอเคจัดไฟแนนซ์ได้นะ คันต่อมา นี่ CBR 650 อ่ะ คันต่อมาฮะ cbr650f นะฮะคันนี้ขอบอกว่าเป็นปีผลิต 16 นะ ปีผลิต 2016 นะฮะไม่ใช่ 15.16 แต่อย่างใดนะปีผลิต 2016 คันนี้นะ สีสวยเลย ตัดลายสีไม่ใช่สติกเกอร์นะนี่ตัดลายสีเลยนะฮะ ไล่จากด้านหน้าเช่นเคยฮะ ชิวหน้านะ ไล่ลงมา นี่ สวยๆอะสีนี่สวยปิ๊งบอกเลยว่าสวยปิ๊งนะ สีสวยปิ๊ง อ่ะมี กันแข้งเครื่องนะ มีกันแข้งเครื่อง ปลอกแฮนด์โดมิโนฮะ สีถังสวยๆ เงาวับนะ เงาวับ อ่ะท่อทรง SC นะท่อทรง SC ยางเนี่ยเรียกได้ว่าเหลือแน่นตึบ เดี๋ยวมันแคบนะขออนุญาตเดินไปทางโน้น ยาง Pirelli Rosso 2แน่นตึบนะยางแน่นตึบ ไฟท้ายมัดแต่ง ไฟท้ายมัดแต่ง อ่ะโซ่สเตอร์เหลือเยอะๆนะ โซ่สเตอร์เหลือเยอะ สีสวย ช่างเครื่องฝั่งนี้ ก็ไม่มีรอยนะ สวยใส สีเนี่ย ไปเลย 95% นะคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่อะ 23,000 นะคันนี้ไมล์ 23,000 เสียงน่ารักน่ารักนะ เสียงน่ารักน่ารัก อ่ะ คันนี้เปิดราคาเร้าใจฮะเปิดราคาเร้าใจอยู่ที่เท่าไหร่ดี 170,000เราไม่ขาย 160,000เราไม่ขาย ปี16นะเน้นย้ำนะเราขายแค่149,000เท่านั้น 149,000 บาท 149,000 บาทเครดิตดีออกรถ680 บาทอ่ะ สนใจทักเข้ามานะคันนี้ปี16คันต่อมา เป็น CBR 650F ปี17 LED นะครับ คันนี้เนี่ย แต่งมาสไตล์แบบว่าสปอร์ตจ๋านะ มันสปอร์ตจ๋ายังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังดูจากด้านนอกสีสันฉูดฉาด สีแดงตัดเขียวสะท้อนแสงนะ ชิวหน้าทรงสูงนะ แถมมีสติกเกอร์พลังลีโอด้วยนะ ได้ลีโอเมื่อไหร่แรงม้าขึ้นมาอีก50แรงม้า มีอุดกระจก สีน้ำเงิน นะไฟหน้า LED แบบโรงงาน ด้านหน้าก็จะมี winglet ขนาดใหญ่นะ winglet ขนาดใหญ่ เพื่อที่ จะช่วยในหลักอนุหพลศาสตร์นะฮะ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ฟิล์มลอยน้ำนะครับ ด้านยางของเราที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ ยางเราได้มีการแถมเทปพันสายไฟให้ไม่ใช่ <laughs> มันติดนะโอเคเอาออกอะ ตรงนี้มันเป็นที่ครอบโช้คเฉยๆนะ เป็นที่ครอบโช้คเฉยๆมีกาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำ ตุยโลมสีสวยนะ อกยาวแบบสนามมีกันล้มข้าง นะ สีข้างเครื่องสวย ท่อ คาร์บอนนะ คอน่าจะ3นิ้วได้ไซส์นี้ มันนี่มีตรงนี้ผมนำเสนอนิดนึงตรงนี้โดยปกติแล้วเนี่ย2จุดนี้ต้องต่อตรงนี้เลยตรงนี้เขามีการยืด ออกไปด้านหลังนะให้ท่านั่งเนี่ยมันดูเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้น อ่ะเบาะ2ตอนนะ คนนั่งหลังนั่งสบายแน่นอนฮะอันนี้ คนนั่งหลังนั่งสบายแน่นอน เบาะ2ตอน ท้ายสั้นนะ ด้านหลัง เป็นโซ่เขียวสเตอร์แต่ง นะ ตรงนี้มีนำเสนอ Quick Shifter โอ้โหมี Quick Shifter ด้วยนะ Quick Shifter เข้าเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์บางคนอาจจะสงสัยว่า Quick Shifter คืออะไร คือการ ปกติเนี่ยออกเกียร์หนึ่งเนี่ย เรายังไงต้องกำคลัตช์ออกอยู่แล้วต่อให้มี Quick Shifter ยังไงต้องกำคลัตช์ปล่อยคลัตช์ออกแต่2 3 4 5 6เนี่ยอันนี้ไม่ต้องกำแล้ว บิดคันเร่งให้สุดแล้วคุณก็ยัดเกียร์เข้าไปเลยนะสะดวกสบาย สีถังด้านบนสวยๆ สีถังสวย อันนี้ แผงคอบน มีตัวปรับแต่ง ฮะทำให้หมอบลงไปอีกนะครับนี่ทรงมันจะหมอบลงไปอีก ดูนะ ดูคันนี้ เอาคันนี้ นะ มาดูหมอบกันเยอะนะท่านั่งเนี่ยบอกเลยสปอร์ตจ๋านะฮะ ท่านั่งในสปอร์ตจ๋าสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ นิดนึงฮะ 24,000 โลนะฮะ 24,000 โล อ่ะฟังเสียงนิดนึงฮะ เฮ้ยคันนี้เสียงเอาเรื่องเว้ย คันนี้เสียงเอาเรื่อง โอ้โห มีเสียงแผงคอตรงนี้มันสั่นๆนิดนึงฮะมันเป็นแผงคอแต่งนะมันสวมลงไปเฉยๆนะ อ่ะ โอเคคันนี้เปิดราคาโหทรงสปอร์ตเร้าใจเอาไปแบบว่าไม่ต้องแต่งแล้วนะคันนี้ไม่ต้องแต่งแล้ว 179,000 บาทนะ 179,000 บาท ได้ทั้ง ปกสนาม winglet ชิวหน้าทรงสูง quickshifter กันล้มมียืด ตรงนี้ด้วยพักเท้านะ ยืดพักเท้าแผงคอแต่ง นะแผงคอแต่ง นะแต่มันออกจะ ดูสั่นๆนะ จะจัดการเอาอะไรพันๆให้ตอนแรกเขาเทปพันสายไฟมานะ พักเท้าหลังเรามีให้นะครับพักเท้าหลังเรามีให้ 179,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้ปี 17 นะปี 17อ่ะคันต่อมาฮะ คันต่อมาคันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะเป็นโฉมใหม่แล้ว เป็น CBR 650R ไม่ใช่รหัส F แล้วนะฮะเป็นรหัส R แล้วคันนี้ เป็นรหัส R แล้วดูจากหน้าตานะ ต่างกันสิ้นเชิงนะ หน้าตาต่างกันสิ้นเชิงดูด้านข้างสิ ดูด้านข้าง แฟริ่งด้านข้างหรือว่าถังน้ำมันเนี่ย ต่างกัน นะต่างกันที่เห็นเหมือนกันเนี่ย ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ตัวฝาเครื่องเนี่ยเหมือนกันเลย เพราะว่ามันก็เป็นตัวต่อยอดมานะแต่ว่าเรื่องแรงม้าแรงบิดเนี่ยตัวใหม่เนี่ยมีเพิ่มมากกว่านะแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มเข้ามาพร้อมทั้งโช้ค แบบหัวกลับนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นโช้คแบบหัวกลับแล้ว ถ้ารุ่นเก่า ยังเป็นโช้คนี่อย่างนี้อยู่ นี่ อ่ะ เป็นโช้คธรรมดาอยู่อ่ะลองมาดูคันนี้ดูบ้างฮะว่ามีของแต่งอะไรบ้างจากด้านหน้าก่อนเลยเช่นเคย มีชิวหน้านะ มีชิวหน้า มีชิวหน้าฮะ อ่ะไล่ด้านข้างบ้างดูสีสิเป็นยังไงสีคันนี้ตีให้เลย 90% ฮะ สีตีไปเลย 90% แข้งเครื่องฝั่งนี้ยังสวย ยังสวย ตรงนี้มีของแต่ง ครอบโครงคาร์บอน นะเฮ้ยโหยของแต่งเยอะอยู่นะคันนี้ครอบโครงคาร์บอนครอบอาร์มคาร์บอนบังโคลนหลังอาคาร์บอนนะท่อแต่งทรงยาวเสียงนุ่มแน่นอน ด้านบน มีปั๊ม Brembo นะ ปั๊มเบรก Brembo กระปุก Brembo นะครับ ปั๊มเบรก Brembo ตัวนี้ก็หลายตังค์นะหลายพัน นะไล่ค่อยๆไล่ไป ผมจากที่ผมสังเกตนะ เบาะเจ้าตัวเนี้ย จะดูสั้นกว่าตัวเก่าเห็นไหม นี่ตัวเก่าดูยาวกว่านะ ตัวเก่าดูยาวกว่า เห็นไหม เบาะตัวนี้จะดูสั้นกว่าอ่ะ ไฟท้าย ไม่ค่อยต่างจากตัวเก่าสักเท่าไหร่นะครับ ไฟท้ายไม่ค่อยต่างตัวเก่าเท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ครอบคาร์บอน ทั้งชุด ฝั่งนี้ก็ครอบคาร์บอนทั้งชุด มี quick shifter มี quick shifter นะมี quick shifter เข้าเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์แบบคันเมื่อกี้เลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไร นะตรงนี้มีสีมีแข้งเครื่องมีแปะมาบ้างนะฮะ มีแปะบ้าง มีแปะบ้าง ดูด้านข้าง เดี๋ยวผมแผนกล้องยังไงให้มันเห็นอ่ะ ด้านข้าง เจาะคันลึกๆมีรอยแค่นั้นนะมีรอยแค่นั้น มีรอยแค่นั้น เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ เลขไมล์คันนี้ 16,000 เห็นไหม 6,224 กิโลฟังเสียงกันนิดนึง ด้านบนนี่มีประกับแคนโดมิโน่ด้วย ปลอกแคนก็แต่งนะฮะ ปี 2019 นะคันนี้ ปี 2019 นะครับปี 2019 ฟังเสียงหน่อยฮะนุ่มๆคันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของรถเดิมเนี่ยไปจูนมาหรือเปล่านะ ยกจริงยกจริงเลย นี่ฮะ เสียงหล่อกำลังดีฮะเสียงหล่อกำลังดีคันนี้ เปิดราคาเร้าใจเช่นเคย เปิดราคาเร้าใจของแต่งขนาดนี้นะได้ทั้งปั๊ม Brembo ครอบคาร์บอนรอบคัน quick shifter นะ quick shifter อ่ะ คันนี้เปิดราคาไป หนึ่งเอ้ยไม่ใช่100,000เด้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เปิดราคาไปที่219,000 บาท 219,000 บาทอ่ะ มีตำหนิตรงนี้ตรงนึงนะเพราะว่า ตรงเนี้ย ผมมองว่าแต่ก่อนเขาน่าจะใส่กันสะบัดมา
อ่ะโอเคฮะในคลิปเสียงช่วงท้ายๆมันหายไปนะอ่ะสนใจคันไหนนะครับทักเข้ามาได้นะครับนะฮะ ทั้งกี่คันเนี่ย1 2 3 4 5 6 คัน 6 คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับคันนี้นะราคา 89,000 บาทคันนี้ 95,000 บาทนะฮะ 95,000 บาทนะไมล์ 4,600 โล คันนี้ปี 18 นะ 169,000 บาทนะครับ คันนี้ปี
16 ปี 16 นะฮะ
149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทอ่ะโอเค คันต่อมาปี 2017 นะมี Quick Shifter ด้วยนะฮะแต่งทรงสปอร์ตนะฮะ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ นะ 179,000 บาท คันต่อมาเป็นปี 2019 เป็นโฉมใหม่นะฮะ 219,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคัน นะสนใจโทรเข้ามาได้นะฮะที่ 0952355550 นะครับ 0952355550 หรือทักมาที่เฟซฮาสาดรถเครื่องนะครับ ชื่อเฟซฮาสาดรถเครื่องนะ ทักเข้ามานะสนใจจัดไฟแนนซ์ทักเข้ามาซื้อสดลดได้นะครับโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ